สวัสดีครับเด็กๆวันนี้นะครับก็มาเจอกับครูอีกครั้งหนึ่งเนาะวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนกันนะครับสำหรับในเรื่องของโคลงภาพพระราชพงศาวดารนะครับคลิปนี้คงจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วล่ะครูคิดว่าอย่างนั้นเนาะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาวิเคราะห์นะครับคุณค่าของคุณค่าโคลงภาพพระราชพงศาวดารเนาะที่เราได้เรียนเนื้อหาไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาวิเคราะห์คุณค่ากันนะครับซึ่งในประเด็นเนื้อหาที่เราจะมาวิเคราะห์กันในวันนี้นะครับนักเรียนก็จะมีด้วยกันสี่ประเด็นหลักๆเนาะสี่ประเด็นหลักด้วยกันนะครับประเด็นแรกที่เราจะวิเคราะห์นะครับคือเป็นคุณค่าด้านเนื้อหานะครับสองก็จะเป็นคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์นะครับแล้วก็สามก็จะเป็นคุณค่าด้านสังคมนะครับแล้วก็สี่ประเด็นสุดท้ายนะครับก็จะเป็นข้อคิดที่สามารถนำไปประยุกต์ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองนะครับนักเรียนเด็กๆเมื่อเด็กๆเรียนไปแล้วนะครับนักเรียนก็จะต้องเอ่อนำข้อคิดที่ได้จากเรื่องเนาะไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวเราเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ อ่านะครับสำหรับประเด็นแรกนะครับที่เราวิเคราะห์กันนะครับก็จะเป็นคุณค่าทางด้านเนื้อหาเนาะโดยภาพแรกที่เราจะมาวิเคราะห์นะครับก็จะเป็นโคลงภาพที่สิบนะครับภาพพระสุริโยไทยขาดคอช้างนั่นเองนะครับซึ่งอ่าสำหรับโคลงภาพโครงอ่าโคลงภาพที่สิบนะครับนักเรียนก็จะกล่าวถึงพระสุริโยไทยเนาะที่ไปออกรบร่วมกับพระมหาจักรพรรดินะครับหรือว่าพระสวามีนั่นแหละไปออกรบแล้วก็ถูกพระเจ้าแปรเนี่ยใช้พระแสงของง้าวเนาะฟันแล้วก็ขาดสะพายแล่งนะครับนักเรียนซึ่งแสดงให้เห็นถึงความกตัญญูนะครับของ พระสุริโยไทยนะครับที่มีต่อพระสวามีก็คือพระมหาจักรพรรดิเนาะแล้วก็ต่อแผ่นดินนะครับที่ยอมสละชีวิตของตัวเองเพื่อปกป้องแผ่นดินจากอริราชศัตรูนะครับที่ ทำให้พวกเราเนี่ยมีแผ่นดินอยู่จนถึงทุก ทุก ทุกวันนี้นะครับจนถึงจบจนปัจจุบันนี้นั่นเองเนาะคราวนี้เนี่ยนะครับสำหรับ เรื่องนี้นะครับโดยหลักๆนะครับสำหรับนี้ ภาพพระสุริโยไทยเนาะก็จะแสดงให้เห็นถึงความกตัญญูกตเวทีของพระสุริโยไทยนั่นเองนะครับที่มีทั้งต่อพระสวามีนะครับแล้วก็ต่อชาติต่อบ้านเมืองนั่นเองนะครับนักเรียนอ่า คราวนี้เรามาดูต่อนะครับสำหรับ ภาพที่สองนะครับจะเป็นภาพที่ห้าสิบหกเนาะภาพพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตนะครับเด็กๆอ่า ก็จะเป็นภาพนี้เนาะ สำหรับ ภาพที่ห้าสิบหกนะครับภาพพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตนะครับนักเรียนก็จะเป็นภาพที่กล่าวถึงวีรกรรมของพันท้ายนรสิงห์เนาะที่ มีหน้าที่เป็นนายท้ายเรือนะครับและเป็นพันท้ายนั่นแหละนะครับที่ทำงานด้วยความจงรักภักดีมีความซื่อสัตย์นะครับทั้งต่อพระมหากษัตริย์แล้วก็ต่อหน้าที่ของตัวเองเนาะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยพันท้ายนรสิงห์มีอะไรเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก มีความซื่อสัตย์นะครับในการรักษา กฎหมายรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายกฎมนเทียนบานเอาไว้นั่นเองนะครับเพราะว่าพันท้ายนรสิงห์เนี่ยเนื่องจากว่าทำโขนเรือหักนะครับซึ่งตามกฎมนเทียนบานเนี่ยได้ระบุไว้ว่านะครับถ้าพันท้ายผู้ใดถือท้ายเรือพระที่นั่งให้ศีรษะเรือพระที่นั่งนั้นหักนะครับท่านว่าพันท้ายนั้นถึงมรณะโทษให้ตัดศีรษะเสียนะครับซึ่งจากข้อกำหนดหรือว่าจากกฎหมายข้อนี้นะกฎมนเทียนบานข้อนี้นะครับทำให้พันท้ายนรสิงห์เนี่ยยอมรับโทษที่ตัวเองกระทำแต่โดยดีนะครับก็คือยอมถูกประหารชีวิตเนาะเพราะว่าตัวเองทำให้โขนเรือพระที่นั่งหรือว่าเรือเอกชัยเนี่ยนะครับหักนั่นเองเนาะแสดงให้เห็นถึงความ ซื่อสัตย์เนาะความจงรักภักดีการรักษากฎหมายรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการรักษาเกียรติของพระมหากษัตริย์ด้วยนะครับไม่ให้พระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นที่ครหาได้นะครับว่าพูดอะไรแล้วไม่ทำตามคำพูดนั่นเองนะครับนักเรียนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อเนาะ คราวนี้นะครับเรามาดูในด้านของคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์นะครับโดยภาพแรกนะครับที่เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับนักเรียนก็จะเป็นภาพพระสุริโยไทยขาดคอช้างเนาะคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูก่อนเลย อ่าครูให้โครงมานักเรียนครับลองอ่านดูเนาะแล้วเดี๋ยวเราลองวิเคราะห์กันนะครับขุนมอญร่อนง้าวฟาดฉาดฉะขาดแล่งตราบอุระรุบดิ้นโอรสรีบกันพระศพสู่นครแฮศูนย์ชีพไปศูนย์สิ้นพจน์ผู้สรรเสริญอ่านักเรียนลองคิดดูนะครับว่าจากโครงบทนี้เนี่ยเราเห็นอะไรบ้างเอ่ยที่เป็นวรรณศิลป์เนาะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคิดออกไหมเอ่ย อ่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ อ่านะครับอันดับแรกเลยนะครับที่เราเห็นเนาะเราจะเห็นนาฏการนาฏการก็คือการใช้คำที่แสดงการเคลื่อนไหวนั่นเองนะเนี่ยก็คือเห็นภาพที่มันเคลื่อนไหวนั่นเองเนาะเราไม่เห็นภาพที่มันอยู่อยู่กับที่นะครับสำหรับนาฏการที่เราเห็นนะครับจะอยู่ในสองบาทแรกเนาะขุนมอญร่อนง้าวฟาดฉาดฉะขาดเล่งตราบอุระรุบดิ้นนะครับนักเรียนจะเห็นว่าขุนมอญเนี่ยใช้ง้าวเนาะร่อนง้าวคือใช้ง้าวนะครับฟาดบน ใช้ง้าวฟันตัวของพระสุริโยไทยนะครับทำให้ขาดสะพายเล่งเนาะตั้งแต่ไหล่ลงมาจนถึงใต้ราวนมนะครับแล้วก็ทำให้พระองค์เนี่ยตกหรือว่าล่วงลงมาแล้วก็มีอาการดิ้นนะครับนั่นเองเนาะอันนี้เราจะเห็นนาฏการนะครับการต่อสู้ตอนที่พระสุริโยไทยถูกพระเจ้าแปรนะครับใช้ง้าว ฟันตัวของพระสุริโยไทยนั่นเองนะครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งใครเห็นอะไรอีกไหมเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่านะครับเราจะเห็นสัตพจน์เนาะสัตพจน์ก็สัตพจน์โวหารนะครับเป็นการเลียนเสียงธรรมชาตินะครับเราจะเห็นตรงคำที่คำว่าฉาดฉะนะครับซึ่งในที่นี้เนี่ยก็จะกล่าวถึงตอนที่ง้าวนะครับฟาดลงบนตัวของพระสุริโยไทยนั่นเองนะครับนักเรียนดังฉาดฉะเนาะซึ่งสัตพจน์นะครับอาจจะเป็นเสียงนกร้องก็ได้จิ๊บจิ๊บอะไรเงี้ยหรือเสียงปืนปั้งปั้งก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเราจะถือว่าเป็นสัตพจน์ทั้งสิ้นเนาะ อ่ายังไม่จบนะครับสำหรับวรรณศิลป์ในภาพพระสุริโยไทยขาดคอช้างนะครับอ่าครูให้โครงมาอีกแล้วนักเรียนเราลองอ่านโครงกันดูเนาะแล้วเรามาวิเคราะห์กันอีกครั้งหนึ่งว่ามีวรรณศิลป์อะไรนะครับพลไกรกลองหน้าเร้าโรมรันกันเฮย ช้างพระเจ้าแปรประจันคดไทยสารทรงสวดเซผันหลังเล่นตะเลิดแฮตะเลงขับคดไล่ใกล้ขวิดท้ายคชาธานนักเรียนลองดูลองคิดดูว่าจากโครงบทนี้เนี่ยเราเห็นวรรณศิลป์อะไรอีกครับนอกจากสองตัวแรกที่เราเจอไปนาฏการไปและเราเจอสัตพจน์ไปและในโครงบทนี้เราเจออะไรเอ่ย ใครบอกครูได้บ้าง อ่านะครับสิ่งที่เราเจอนั่นก็คือการหลากคำเนาะการหลากคำนะครับนักเรียนการหลากคำในลักษณะ อ่าเราจะเรียกอย่างว่าการเล่นคำพ้องความหมายก็ได้เนาะคือคำพ้องความหมายก็คือคำที่ เขียนต่างกันอ่านออกเสียงต่างกันแต่ มีความหมายเหมือนกันนั่นเองนะครับหรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำไวยพจน์ก็ได้นะครับนักเรียนซึ่งในบทนี้เนาะที่เด่นๆเลยเราจะเห็นคำว่าอะไรเอ่ย คำว่าช้างนะครับมีคำว่าช้างคดเนาะสาร คชาธานซึ่งเหล่านี้นะครับจะแปลว่าช้างด้วยกันทั้งสิ้นเนาะเราจะเห็นการหลากคำที่เด่นก็คือคำว่าช้างเนาะมีการใช้คำไวยพจน์ทั้งคดทั้งสารทั้งคชาธานซึ่งหมายถึงช้างด้วยกันทั้งสิ้นนะครับหรือคำอื่นๆที่มีอีกนะครับจากบทนี้อย่างเช่นคำว่าไทยนะครับคำว่าไทยในที่นี้จะหมายถึงพระมหากษัตริย์นะครับนักเรียนหรืออีกคำหนึ่งที่เราเจอคำว่าตาเลงตาเลงในที่นี้หมายถึงพม่านะครับนักเรียนเนาะเราจะเห็นคำไวยพจน์ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับโครงบทนี้เนาะซึ่งการใช้คำไวยพจน์ในลักษณะนี้นะครับนักเรียนมันจะแสดงถึงความสามารถของตัวกวีในการแต่งคำประพันธ์นั่นเองเนาะเหมือนกับว่าโชว์ว่าตัวเองเนี่ยรู้คำเยอะนะมีคลังคำเยอะรู้จักคำศัพท์เยอะอย่างเนี้ยนะครับนักเรียน เนาะ อ่า คราวนี้เรามาดูต่อนะครับที่วรรณศิลป์ในภาพพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตบ้างนะครับอ่าครูให้โครงมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาอ่านกันเนาะภูบาลบำเหน็จให้โทษถนอมใจนอพันไม่ยอมอยู่ยอมมอดมวยพระเปลี่ยนโทษปลอมฟันรูปแทนพ่อพันกราบทูลทัดด้วยท่านทิ้งประเพณีนักเรียนครับจากโครงบทนี้นักเรียนลองดูว่าเขามีอะไรที่เป็นคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์ที่แฝงอยู่บ้างเราลองดูซิ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคิดออกไหมเอ่ย อ่านะครับอันดับแรกเลยนะครับเราจะเห็นว่ากวีเนี่ยนะครับใช้คำที่กระชับเนาะแต่มีความหมายที่ลึกซึ้งนะครับนักเรียนคำที่กระชับและมีความหมายที่ลึกซึ้งเนาะเราลองดูนะครับเรามาดูกันที่คำว่าพันก่อนเลยนะครับคำว่าพันเนาะคำว่าพันนะครับซึ่งพันในที่นี้เป็นคำเพียงแค่คำคำเดียวนะครับคือคำว่าพันเนาะแต่เป็นคำที่หมายถึงอะไรก็คือหมายถึงพันท้ายนรสิงห์นั่นแหละนะครับซึ่งพันท้ายนรสิงห์ถ้าเราเอามาใส่หมดมันอาจจะยาวไปเนาะผู้แต่งอาจจะแต่งไม่ได้เขาใช้คำว่าพันแค่คำเดียวแต่ถามว่าเราในฐานะผู้อ่านเราอ่านแล้วเรารู้เรื่องเลยไหมเราก็รู้เลยเรารู้ว่าเขาหมายถึงพันท้ายนรสิงห์นะครับลักษณะนี้เนาะเราจะเห็นการเขาเรียกว่าเป็นการใช้คำที่กระชับแต่ว่าได้ความหมายที่กว้างแล้วก็มีความหมายลึกซึ้งนะครับซึ่งอีกคำหนึ่งจากในโครงบทนี้นะครับก็คือคำว่าอะไรเอ่ย อ่าคำว่าพระนะครับนักเรียนคำว่าพระในที่นี้เนาะเราลองดูนะครับคำว่าพระเส้นครูตรงมากเลยนะครับคำว่าพระนะครับเราในที่นี้ก็คือหมายถึงพระเจ้าเสือนะครับเราใช้คำว่าพระแค่คำเดียวแต่แทนตัวของกษัตริย์หรือว่าตัวของพระเจ้าเสือนะครับซึ่งเป็นลักษณะเดียวกันเนาะใช้คำน้อยแต่กินความมากแล้วก็มีความหมายที่ลึกซึ้งนั่นเองนะครับอ่าจบไปนะครับสำหรับการใช้คำที่กระชับเนาะคราวนี้เรามาดูต่อยังมีอันนึงที่เป็นวรรณศิลป์สำหรับโครงบทนี้มีใครพอจะบอกครูได้บ้างเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่านะครับก็คือการเล่น สัมผัสอักษรนะครับเราสัมผัสพยัญชนะเนาะเราจะเห็นนะครับคำว่าบานคำว่าบำนะครับในภูบาลกับบำเหน็จเนาะ คำว่าโทษกับคำว่าถนอมนะครับเราใช้เสียงเถอะอันนี้เราจะเป็นลักษณะของการเล่นเสียงเนาะพิเศษกว่าตัวอื่นนะครับเสียงแต่เป็นเสียงของพยัญชนะเหมือนเดิมเนาะคราวนี้เรามาดูนะครับ ยอมอยู่ยอมนะครับนักเรียนอันนี้ก็จะเป็นการเล่นสัมผัสอักษรเช่นเดียวกันมอดกับมวยก็เป็นการเล่นสัมผัส อักษรเนาะ คราวนี้เรามาดูต่อนะครับคำว่าเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนคำว่าปลอมนะครับคำว่าปลอมเนาะเส้นครูนะครับตรงมากเนาะ คำว่าทูลกับคำว่าทัดนะครับ คำว่าท่านกับคำว่าทิ้งตรงนี้นักเรียนลองดูเนาะซึ่งเนี่ยจะเป็นการเล่นสัมผัส อักษรเนาะซึ่งเราจะนับนะครับสัมผัสอักษรเนี่ยเราจะดูเฉพาะในวรรคเดียวกันเท่านั้นนะครับนักเรียนเดี๋ยวนักเรียนบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมคำว่าโทษตรงนี้ครูให้เป็นสัมผัสอักษรแต่ทำไมคำว่าโทษตรงนี้ครูถึงไม่ให้ล่ะเพราะว่ามันอยู่กันคนละวรรคนั่นเองนะครับนักเรียนเนาะอ่านะครับ อ่าเรามาดูกันนะครับการสัมผัสอักษรเนาะผู้บานกับบำเหน็จนะครับเราจะเห็นคำว่าบานกับคำว่าบำนะครับจะใช้เสียงบอใบไม้เนาะหรือว่าเสียงเบิกพยัญชนะบอใบไม้นะครับเสียงเบิกนั่นเองเนาะคราวนี้ยอมอยู่ยอมใช้เสียงเยอะนะครับหรือว่าตัวยอยักษ์นะครับ มอดม้วยนะครับใช้มอม้าเนาะเสียงเมนะครับแล้วก็มาที่เปลี่ยนกับคำว่าปลอมนะครับเปลี่ยนกับปลอมเนาะเป็นการสัมผัสอักษรเช่นเดียวกันใช้เสียงปลอนะครับปลอควบกล้ำเนาะเราจะเป็นเสียงเปรนะครับแล้วก็ทูลทัดท่านทิ้งโทษถนอมนะครับจะเป็นเสียงเถอหรือว่าตัวทอนะครับซึ่งถนอมจะเป็นเสียงเถอเนาะแต่ตัวอื่นจะเป็นตัวทอด้วยกันทั้งสิ้นนะครับนักเรียน อ่าอันนี้ สำหรับวรรณศิลป์เนาะของภาพพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตนะครับ อ่านะครับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันที่การวิเคราะห์คุณค่าทางด้านสังคมกันบ้างนะครับสำหรับคุณค่าทางด้านสังคมเนาะภาพแรกที่เราจะมาดูกันนะครับนักเรียนก็จะเป็นภาพพระสุริโยไทยขาดคอช้างนะครับอ่า สำหรับประประเด็นแรกนะครับที่เราจะมาดูกันนะครับก็คือแสดงให้เห็นสภาพเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นะครับนักเรียนอ่าครูให้โครงมาอีกแล้วนะครับครูให้โครงมาอีกแล้วเนาะเราลองมาอ่านโครงกันนะครับบุเรงนองนามราชเจ้าจอมรามันเฮยยกพยุหะแสงยายิ่งแก้วมอนม่านประมวลมาสามสิบหมื่นแฮ ถึงอยุธเยศแล้วหยุดใกล้นครา พระมหาจักรพรรดิเผ่าภูวดลสยามเฮย วางค่ายรายรีพลเพียบล่า ดำริจักใคร่ยนแรงศึก ยกนิกรทัพกล้าออกตั้งกลางสมรนักเรียนครับจากโครงทั้งสองบทนี้เนาะเราเห็นอะไรบ้างไหนลองคิดดูซิ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่านะครับเราจะเห็นภาพของการศึกสงครามเนาะนักเรียนเราจะเห็นภาพของการศึกสงครามในการทำการสู้รบเนาะโดยในกองทัพนะครับทั้งทางฝั่งไทยและก็ทางฝั่งพม่านะครับจะมีกษัตริย์เนาะกษัตริย์ซึ่งเป็นจอมทัพนะครับเป็นองค์จอมทัพเป็นแม่ทัพในการนำทัพออกมาสู้รบนะครับทั้งสองฝั่งเนาะแล้วก็ตามมาด้วยทหารทั้งฝั่งพม่าแล้วก็ทางฝั่งไทยนะครับซึ่งในลักษณะการสู้รบในการทำศึกสงครามในลักษณะนี้นะครับก็จะเป็นการแย่งชิงอาณานิคมนะครับก็คือพม่าก็ต้องการให้อยุธยาเนี่ยเป็นอาณานิคมของพม่านั่นเองนะครับนักเรียนเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ อ่า สำหรับคุณค่าทางด้านสังคมต่อนะครับภาพพระสุริโยทัยขัดคอช้างเหมือนเดิมเนาะอ่าให้โครงมาอีกแล้วครับพลไกรกรองหน้าเร้าโรมรันกันเฮย ช้างพระเจ้าแปรประจันคดไทยสารทรงสวดสีผันหลังแล่นตะเลิดแฮ ตะเลงขับคดไล่ใกล้ขวิดท้ายคชาธานนักเรียนลองดูเนาะจากโครงบทนี้นะครับเราดูว่าเขาเนี่ยแฝงอะไรไว้นะครับสำหรับคุณค่าทางด้านสังคมที่ทำให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนเลย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกมีใครเห็นอะไรไหมเอ่ย อ่านะครับก็คือพาหนะในการศึกสงครามนะครับซึ่งก็จะใช้ช้างนะครับในการทำศึกสงครามเนาะซึ่งการศึกสงครามทำศึกที่ใช้ช้างเราจะเรียกว่าอะไรเอ่ย เราจะเรียกว่าการทำยุทธหัตถีเนาะคือการรบบนหลังช้างนั่นเองนะครับนักเรียนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อเนาะเมื่อมีช้างเป็นพาหนะแล้วมีอะไรต่ออีกนะครับนักเรียน อ่าโครงมาอีกแล้วครับขุนมอนร่อนง้าวฟาดฉาดฉะ ขาดแล่งตราบอุระรุดดินโอรสรีบกันพระศพสู่นครแฮ ศูนย์ชีพไปศูนย์สิ้นพจน์ผู้สรรเสริญนักเรียนครับเราลองดูเนาะว่าโครงบทนี้เนี่ยเขาแฝงอะไรไว้อีกเขาสะท้อนอะไรทางด้านสังคมเอาไว้ให้เราเห็นอีกครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก อ่านะครับก็คืออาวุธในการศึกสงครามนะครับซึ่งในการรบบนหลังช้างเนี่ยเราจะใช้ ดาบไม่ได้นะครับเพราะว่าดาบเนี่ยด้ามมันสั้นเนาะอาจจะทำให้การ ตีการตีรันฟันแทงกันอาจจะไม่ถนัดนะครับจึงใช้ง้าวเนาะซึ่งง้าวเนี่ยจะมีปลายที่เหมือนกับดาบนักเรียนมีคมมีโค้งงอนแล้วก็คมเหมือนกันนะครับแต่มีด้ามที่ยาวกว่าทำให้เวลาการสู้บนหลังช้างเนี่ยลักษณะการสู้บนหลังช้างนะครับก็จะห่างออกมาเนาะเพราะตัวช้างมันยาวแล้วก็มันกว้างนะครับนักเรียนเราจึงต้องใช้ง้าวเนาะเพื่อจะ ในการฟันกันได้อย่างถูกอาริราชศัตรูนะครับเนาะอ่านะครับ อ่าคราวนี้เรามาดูต่อนะครับในภาพอ่า พันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตบ้างนะครับคุณค่าทางด้านสังคมจะมีอะไรบ้างเนาะ ประเด็นแรกนะครับที่เราดูกันยังเป็นประเด็นเดิมอยู่เนาะคือเป็น สภาพเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นะครับอันดับแรกเลยอ่ะครูให้ครูมาอีกแล้วสรรเพชญที่แปดเจ้า อยุธยาเสด็จประพาสทรงปาปากน้ำ ล่องเรือเอกชัยมาถึงโคกขามพ่อคลองคดโขนเรือค้ำ ขัดไม้หักสลายนักเรียนครับเราลองดูว่าเราเห็นอะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วครูใบ้ให้ว่ามันเปลี่ยนไปจากอดีตละตอนนี้เรามีรถมา อ่าถูกต้องครับเราเห็นในเรื่องของพาหนะในการสัญจรเนาะก็คือจะใช้เรือนะครับในอดีตใช้เรือแล้วก็เส้นทางในการสัญจรในการสัญจรนะครับนักเรียนก็จะต้องใช้เป็นการเสด็จเป็นการเดินทางทางน้ำนั่นเองเนาะใช้แม่น้ำลำคลองนะครับในการเดินทางเนาะซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ถูกแทนมาด้วยถนนเนาะแม่น้ำลำคลองก็ถูกแทนมาด้วยถนนนะครับส่วนเรือนะครับก็ถูกแทนมาด้วยรถนั่นเองนะครับปัจจุบันเนาะอ่านะครับเราเห็นพาหนะในสมัยอยุธยาไปแล้วนะครับว่าเขาเดินทางกันทางเรือเนาะใช้แม่น้ำนะครับเป็นเส้นทางในการสัญจรเนาะอ่ะคราวนี้เรามาดูต่อนะครับสำหรับโครงบทต่อไปเนาะ พันท้ายตกประมาสิ้นสติคิด โดดจากเรือทูลอุทิศโทษร้อง พันท้ายนรสิงห์ผิดบทฆ่าเสียเทิน หัวกับโขนเรือต้องคู่เส้นทำศาลนักเรียนลองดูเนาะโครงบทนี้เราเห็นอะไรเอ่ยภาพสะท้อนสังคม อ่าความสำคัญของกฎหมายแล้วก็ความเชื่อเนาะอันดับแรกเลยเรามาดูความสำคัญของกฎหมายก่อนนะครับเราจะเห็นได้ว่าคนในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะยึดถือเนาะความสำคัญของกฎหมายมากนะครับนักเรียนเราจะเห็นได้เลยไหมพอโขนเรือหักแล้วเนี่ยพันท้ายนรสิงห์เนาะก็โดดจากเรือเลยเห็นไหมครับโดดจากเรือแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยผิดเนาะจะต้องได้รับโทษเนาะบทฆ่าเสียเถิดก็คือให้ประหารชีวิตของตัวเองเสียเถิดนะครับก็คือเป็นการเคารพต่อความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายนะครับคนในอดีตเนี่ยเขาจะกลัวเนาะเกรงกลัวกฎหมายนะครับเพราะเขาถือว่าบ้านเมืองมีขื่อมีแปรนะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายเป็นที่ที่เกรงกลัวแล้วก็เป็นที่ที่เคารพของผู้คนนั่นเองนะครับแล้วเราจะเห็นความเชื่อความเชื่ออย่างนึงคือความเชื่อในการ ทำศาลเนาะในการเซ่นสังเวยนั่นเองนะครับทำศาลเพื่อจะเซ่นสังเวยความผิดของพันท้ายนรสิงห์ในครั้งนี้นั่นเองนะครับให้เอาหัวของพันท้ายนรสิงห์และก็โขนเรือที่ตัวเองทำหักเนี่ยนะครับให้ไปไว้ไว้ที่ศาลด้วยเช่นเดียวกันเนาะ อ่านะครับอันนี้เป็นการเชื่อนะครับเป็นความเชื่อเนาะ อ่านะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูกลับมาต่อที่ภาพของพระสุริโยไทยขัดคอช้างเนาะเป็นยังเป็นคุณค่าทางด้านสังคมเหมือนเดิมนะครับนักเรียนแต่เราจะมองในประเด็นที่สองแล้วนะครับก็จะเป็น แสดงให้เห็นถึงคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมของคนไทยในอดีตเนาะเรามาดูกันนะครับว่าคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็ค่านิยมของคนในอดีตในสมัยอยุธยาเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ อ่าให้โครงมาอีกแล้วครับ บังอรอัคเรศผู้พิสมัยท่านนา นามพระสุริโยไทยออกอ้างทรงเครื่องยุทธพิชัยเช่นอุปราชแท ถลิงคชาธานขวางควบเข้าขบวนใครอ่านักเรียนลองดูว่าโครงบทนี้เราเห็นอะไรเอ่ย อ่าเราเห็นพระสุริโยไทยแต่งตัวด้วยเครื่องยุทธพิชัยใช่ไหมเหมือนกับพระมหาอุปราชนะครับ นักเรียนลองดูเนาะแสดงว่าเราเห็นอะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เราเห็นความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยวนะครับของพระสุริโยไทยนั่นเองนะครับ ที่ไม่มีความเกรงกลัวต่อศึกสงครามนะครับ แม้ว่าตัวของท่านน่าจะเป็นผู้หญิงเนาะบังออนนะครับดูเลยบังออนเนาะจะหมายถึงผู้หญิงนะครับ แม้ตัวเองเป็นผู้หญิงแต่มีความกล้าหาญมีความโดดเดี่ยวไม่แพ้ชายชาตรีเลยนะครับ นักเรียนเนาะอ่าคราวนี้เนี่ยนอกจากเราเห็นความกล้าหาญเราเห็น ความเด็ดเดี่ยวของพระสุริโยไทยแล้วเราเห็นอะไรอีก อ่านะครับ เรามาดูต่อเนาะ นงคลานองค์เอกแก้วกษัตรี มารมนัสกตเวทียิ่งล้ำเกงพระราชสามีมลายพระชนเฮยขับคเชนเข่นค้ำสะอึกสู้ดักสกรอ่าเราเห็นอะไรอีก ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก นอกจากเห็นความกล้าหาญและความกล้าหาญก็ยังมีเนาะสำหรับโคลงบทนี้นะครับ เราเห็นความกตัญญูเนาะความกตัญญูเราดูได้จากอะไรเอ่ยมารมนัสกตเวทียิ่งล้ำเห็นไม่มีความกตัญญูกตเวทีเนาะต่อพระสวามีนะครับ เพราะว่ากลัวว่าพระสวามีหรือพระมหาจักรพรรดิเนี่ยจะเอ่อ เขาเรียกว่าสวรรคตเนาะในสนามรบนะครับ จึง เสียสละชีวิตของตัวเองนะครับ โดยการขับคาเชนก็คือขับช้างของตัวเองเนี่ยเข้าไปต่อสู้กับศัตรูเนาะสะอึกสู้ดักสกรดักสกรจะหมายถึงศัตรูนะครับครูเคยสอนไปแล้วเนาะอ่าเราจะเห็นความกตัญญูที่พระสุริโยไทยมีต่ออ่าพระมหาจักรพรรดินั่นเองนะครับ นักเรียนเนาะ อ่านะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูกันต่อนะครับใน คุณค่าทางด้านสังคมในประเด็นที่สองนะครับคือแสดงให้เห็นคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมของคนไทยนะครับแต่เราจะมาวิเคราะห์จากภาพพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับเรามาดูโคลงก่อนเนาะโครงโคลงมาอีกแล้วนะครับภูบาลบำเหน็จให้โทษถนอมใจนอพันไม่ยอมอยู่ยอมมอดม้วยพระเปลี่ยนโทษปลอมฟันรูปแทนพ่อพันกราบทูลทัดด้วยท่านทิ้งประเพณีภูมีปลอบกับตั้งขอบรรลัยพ่อจำสั่งเพชฌฆาตฟันฟาดเกล้าโขนเรือกับหัวพันเส้นที่สารแลสารสืบกิตติคุณเขาคติไว้ในสยามอ่านักเรียนลองดูนะครับจากโคลงทั้งสองบทนี้เราเห็นอะไรบ้างเอ่ยคิดซิเด็กๆติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคิดออกไหมเอ่ย อ่านะครับประเด็นแรกที่เราเห็นนะครับเราจะเห็นถึงการเคารพเนาะต่อกฎหมายนะครับของพันท้ายนรสิงห์เนาะตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เคารพต่อกฎหมายมากแล้วก็ปฏิบัติตามกฎหมายนะครับยอมเสียสละชีวิตของตนเองนะครับเพื่อจะรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายเอาไว้นั่นเองนะครับแม้ว่าพระมหากษัตริย์จะทรง ยกโทษให้นะครับ เปลี่ยนแปลงให้ฟันรูปปั้นแทน แต่พันท้ายนรสิงห์ก็บอกว่าไม่ได้นะครับ ในเมื่อมันเป็นกฎมันเป็นกฎหมายเราก็ต้องปฏิบัติตามเนาะตามที่กฎได้ระบุโทษเอาไว้ได้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ประเด็นที่สองนะครับที่เราเห็นนะครับก็คือว่าเราจะเห็นคุณธรรมของพระมหากษัตริย์เนาะที่มีความเมตตาต่อข้าราชการและบริพารในพระองค์นะครับ ก็คือพระเจ้าเสือเนี่ยมีความเมตตาต่อพันท้ายนรสิงห์นะครับ ยอมที่จะยกโทษให้แล้วก็ยอมที่จะ ยอมปั้นรูปปั้นขึ้นมา แล้วก็ฟันรูปปั้นนั้นแทนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงความมีเมตตาของพระเจ้าเสือที่มีต่อพันท้ายนรสิงห์นั่นเองนะครับ นักเรียนอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเนาะ อ่านะครับ คราวนี้มาดูที่ประเด็นสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นข้อคิดที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับสำหรับข้อคิดข้อแรกนะครับ ก็คือหนึ่งก็คือความเสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองเนาะเราจะเห็นนะครับว่าพระสุริโยไทยขาดคอช้างเนี่ยยอมเสียสละชีวิตของตัวเองเนาะเพื่อจะรักษาแผ่นดินเอาไว้ป้องกันแผ่นดินจากอาริราชศัตรูเนาะสองก็คือความกตัญญูกตเวทีที่พระสุริโยไทยมีต่อพระสวามีแล้วก็มีต่อบ้านเมืองรวมทั้งพันท้ายนรสิงห์เองนะครับที่มีต่อพระมหากษัตริย์ต่อพระเจ้าเสือแล้วก็ต่อกฎหมายต่อบ้านเมืองด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สามนะครับก็จะเป็นการทำหน้าที่พลเมืองที่ดีเนาะทั้งพระเจ้า พระสุริโยไทยแล้วก็พระ พันท้ายนรสิงห์นะครับเป็นพลเมืองที่ดีเนาะพระสุริโยไทยเนี่ยก็สู้รบเพื่อป้องกันบ้านเมืองจากอริราชศัตรูเนาะแล้วก็พันท้ายนรสิงห์เองก็ปฏิบัติตามกฎหมายนะครับยอมที่จะสละชีวิตของตัวเองเนาะเพื่อรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายเอาไว้นั่นเองนะครับแล้วก็ประเด็นที่สี่นะครับข้อที่สี่ก็คือ การเรียนรู้ประวัติศาสตร์นะครับเหมือนที่ครูบอกว่าพงศาวดารเนี่ยเป็นเครื่องมือบันทึกประวัติศาสตร์อย่างหนึ่งเนาะที่มีความเกี่ยวข้องที่เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์แล้วก็ประเทศชาตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเรียนเรื่องนี้เนี่ยเหมือนกับเราได้เรียนประวัติศาสตร์ไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องนำ ข้อคิดที่ได้ทั้งสี่ข้อคิดนี้นะครับไปปรับแล้วก็ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองด้วยนะครับสำหรับเนื้อหานะครับโคลงภาพพระราชพงศาวดารก็จบไว้เพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมนะครับกลับไปทบทวนกลับไปดูเนื้อหาด้วยนะครับเพื่อจะตอนที่เราทำแบบฝึกหัดแบบทดสอบเราจะได้คะแนนกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ